ข้าวเก่า10 ปีอะท่านผู้ชมฮะ จริงๆนะควรจะเอาไปหุงให้ไอ้บุญทรงกินนะ แล้วก็เอาไปหุงให้ไอ้ทักษิณกินนะ นะฮะ เอาไปหุงให้บุญทรงอ่ะมันกินอ่ะนะครับ บุญทรงจะได้แบบกินไปแล้วก็ร้องไห้ไป นี่เหรอข้าวที่กูต้องติดคุกแทน อีปู กินไปก็เช็ดน้ำตาเช็ดหัวเข่าไป มึงยังจะเอาข้าวเก่ามาให้กูกินอีกเหรอ มันคงแบบช้ำใจตายนะไม่ว่าจะเป็นบุญทรงเสียเปียงอะไรพวกเนี้ย นะครับ นะ เอาไปให้ไอ้บุญทรงกินดีกว่า นะ โอ้ย จะเอามาประมูลอีกครับท่านผู้ชม นะ และไอ้คนประมูล มันก็เตรียมเอาไปสีแล้วก็มาขายใหม่สีให้มันขาวๆหน่อยไม่รู้ลมควันมาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้ว นะครับ นะ โอ้โห ข้าว10 ปี ไม่อยากจะนึกสภาพ ขนาดต้องล้างซาวน้ำ15 รอบอะ ท่านผู้ชมคิดดูเอาแล้วกัน นะ มึงจะขนาดไหนอะ <laughs> ล้างแล้วล้างอีกล้างแล้วล้างอีก นะโอ้โห นะ เอาไปให้อียิ่งลักษณ์นะครับเอาไปให้ทักษิณกินนะแล้วก็ให้ลูกให้หลานมันกินน่าจะเหมาะมากกว่า นะครับกินไปแล้วก็สอนลูกหลานด้วยนี่นะคือข้าวเก่านะจะนำข้าวของยิ่งลักษณ์นะ กินแล้วก็หัดรู้สำนึกบุญคุณไว้นะว่าเนี่ยข้าว 50,000 ล้านปีละ 50,000 ล้านต้องชดใช้ทุกปีทุกปีเป็นมูลค่า 700,000 ล้านเนี่ยนะ กินไปแล้วก็สำนึกบุญคุณไป นะเอามากินแล้วลูกหลานเราลูกหลานทักษิณมากินให้หมดอะไรอย่างเงี้ย นะ ให้ครอบครัวเนี่ยมันกินให้หมด นะครับ ให้พรรคเพื่อไทยอ่ะมันกินให้หมดทุกคน เอาไปหุงให้มันกินให้หมด นะฮะ นะ มีใครไอโอ๊กอาร์คไอพานทองแท้ไอเพื่อไทยอุ้งอิงอ่ะ เอาไปหุงให้อุ้งอิงกินคนแรก นะครับ เอาไปหุงให้เจ้าแม่ซอฟต์พาวเวอร์นี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์ข้าวเก่า10 ปีเนี่ย ซอฟต์พาวเวอร์ของแท้เลย นะ <laughs> ไม่ต้องให้ใครกินหรอกเนี่ยให้อุ้งอิงกินคนแรกนะครับให้อุ้งอิงกินให้โอ๊กอาร์กกินนะครับให้ใครกินนะ ให้ลูกหลานมันนะกินนะครับมันมีลูกกี่คนนะให้มันกินให้หมด นะกินอย่าให้เหลือแม้แต่เม็ดเดียวนะนี่ข้าวของอาปูเลยนะว่าไง <laughs> กินไปก็นี่แหละข้าวอาปูอ่ะนะ นะกินไปแล้วก็สำนึกไปด้วยเนี่ยข้าวอาปูเนี่ยแพงมากแหละ มูลค่ามหาศาลเลยเนี่ย นะ นะครับ กินไปบุญทรงก็กินไปนะ กินไปแล้วก็หัดตาสว่างไว้ด้วยนะบุญทรงเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าติดคุกมาแล้วยังไม่ตาสว่างยังจะมารับใช้ยีปูอีกเอาตามสบาย จะจำนำข้าวภาค2อีกเหรอ นะ เอาเลยฮะเอาจำนำข้าวภาค2อีกครับเอาอีกนะ <laughs> อย่าไปเข็ดนะพรรคเพื่อไทยนี่อย่าไปเข็ดจำนำข้าวเอาอีกภาค2อีก นะ ไอ้พวกเสื้อแดงก็อย่าไปเข็ดนะครับเอาอีกนะ <laughs> เอาอีกนะ เอามาจำนำข้าวอีกเยอะๆนะครับ ก็ให้ติดคุกกันไปอีกนะ แล้วก็อะไรนะออกจากคุกมาก็ติดคุกกันใหม่ นะฮะไอ้บุญทรงอะนะออกมาจากคุกปั๊บติดคุกใหม่ปั๊บเลย <laughs>
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ